สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับหญิงแกร่งสุด strong จากหนังสายสยองขวัญที่เราต้องรุ้นเอาใจช่วยเธอๆเหล่านี้ให้รอดชีวิตไปได้จากสถานการณ์ต่างๆที่ชวนให้พวกเธอนั้นตายได้ตลอดเวลาครับไปดูกันครับว่าหญิงแกร่งผู้เอาชีวิตรอดจากสิบที่สุดของหนังทั้งสิบเรื่องนี้จะมีใครกันบ้างก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ที่ถูกนำมาจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ อันดับที่สิบ Ready or Not เริ่มต้นกันกับภาพยนตร์แนวสยองขวัญเสียดสีคนรวยที่เพิ่งเข้าฉายไปเมื่อไม่นานมานี้ครับตัวหนังได้เล่าถึงเกรซสาวสวยผมบลอนด์ที่ตกลงปรงใจแต่งงานกับชายรูปงามทายาทตระกูลอภิมหาเศรษฐีทว่าเมื่อก้าวผ่านประตูวิวาห์เท่านั้นเกมพร้อมตายก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับเมื่อตระกูลต้องสาปต้องการเกรซเป็นเครื่องบูชายัญในพิธีกรรมสุดสยองของครอบครัวนี้จากเจ้าสาวสุดสวยครับต้องกลายมาเป็นหญิงแกร่งหนีตายเมื่อเธอถูกไล่ล่าจากคนในตระกูลต้องบอกเลยว่าตระกูลนี้ไว้ใจใครไม่ได้สักคนเลยครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายไปในปี สองพันสิบเก้า ทำคะแนนสูงถึง หกจุดแปด เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมกับผู้ชมทั่วไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
What are you people?
อันดับที่ เก้า Us ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของอเดลเลสวิลสันครับหญิงสาวซึ่งกลับไปยังชายหาดบ้านเกิดในวัยเด็กของเธอพร้อมกับครอบครัวเพื่อที่จะพักผ่อนนั่นเองทว่าเพียงพลบค่ำเท่านั้นครับทั้งครอบครัวของเธอก็ต้องพบกับร่างเงาที่มีความคล้ายกับพวกเขาทั้งครอบครัวอเดเลสต้องพาครอบครัวเธอหนีและต่อสู้กับร่างเงาโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าพวกเขาเหล่านี้มาจากไหนแต่ทว่าหญิงแกร่งของเราในหนังเรื่องนี้อาจจะรู้ดีก็เป็นได้ครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี สองพันสิบเก้า ครับทำคะแนนไปสูงถึง หกจุดแปด เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
Careful now.
อันดับที่ แปด Green Room เป็นเรื่องราวของวงดนตรีพลังร็อกครับที่จับพลัดจับผลูไปร้องเพลงในบาร์แห่งหนึ่งทว่าพวกเขาดันดวงซวยไปเจอกับเรื่องราวการฆาตกรรมเข้าพวกเขาจึงถูกจับขังอยู่ในห้องพักดนตรีด้วยน้ำมือของแก๊งนีโอนาซีมาเฟียขาใหญ่ในย่านนี้เพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาเกมหนีตายเอาตัวรอดจึงได้เริ่มต้นขึ้นพวกเขาเริ่มตายไปทีละคนสองคนครับจนหัวหน้าวงอย่างแพทได้ร่วมมือกับหญิงแกร่งอย่างแอมเบอร์เข้าจัดการกับแก๊งสเตอร์เหล่านี้นั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี สองพันสิบห้า ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ด เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
Doesn't even show up on the G P S. It's unworthy of global positioning.
That's the whole point. Get off the grid.
อันดับที่เจ็ด The Cabin in the Woods อีกหนึ่งภาพยนตร์สยองขวัญสุดแหกแหวกแนวครับ ที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากในฐานะหนังผีสยองขวัญ เรื่องราวของกลุ่มเด็กนักศึกษา ห้า คน ที่ขับรถเข้าไปในป่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ และได้ใช้กระท่อมเก่าเป็นสถานที่จัดปาร์ตี้ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังถูกจ้องมอง พวกเขาเริ่มตายไปทีละคนสองคนครับ เหลือเพียงหญิงแกร่งอย่างดาน่าและเพื่อนชายที่อยู่ในภวังค์ของมารีฮอนน่าตลอดเวลาภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เข้าฉายไปในปี สองพันสิบเอ็ด ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ด เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมกับคุณผู้ชมทั่วไป เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่ หก Martyrs Martyrs เป็นภาพยนตร์สยองขวัญสุดโหดจากประเทศฝรั่งเศสครับ เรื่องราวของหญิงสาวสองคนที่ทั้งคู่นั้นตกเป็นเหยื่อของการทารุณกรรม ซึ่งเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินพิกัดมากๆ หากใครได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ระวังจิตตกกันด้วยนะครับ ลูซี่ที่ถูกจับไปทรมานตั้งแต่เด็กและหนีรอดออกมาได้ ทว่าฝันร้ายได้ตามหลอกหลอนเธอครับ จนทำให้เธอครับต้องเริ่มต้นภารกิจล้างแค้น แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กำลังจะก่อตัวขึ้นเท่านั้น เพราะว่าแอนนาครับเพื่อนเพียงคนเดียวของลูซี่ที่เข้ามาพัวพันต้องกลายเป็นเหยื่ออีกรายนั่นเอง ซึ่งความแข็งแกร่งอึดทนของเธอจะผ่านพ้นความโหดร้ายนี้ไปได้หรือไม่ เพื่อนๆต้องหามาชมให้ได้สักครั้งเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี สองพันแปด ครับ ทำคะแนนสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคุณผู้ชมทั่วไป หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่ ห้า Don't Breathe เรื่องราวของกลุ่มตัวเอกที่ได้ร่วมกันเป็นมิจฉาชีพปล้นบ้านชายตาบอดครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายแค่ย่องเบาเข้าไปโดยที่ไม่ต้องระมัดระวังตัวอะไรมาก แต่ทว่าชายตาบอดคนนี้ดันไม่ใช่คนธรรมดาสิครับ เขาเป็นถึงนายทหารเก่า ผู้ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี แม้จะไร้การมองเห็น แต่ก็โหดเหี้ยมไร้ปราณี พวกเขาจึงต้องกลายเป็นผู้ถูกล่าแทน ร็อกกี้นางเอกของเรื่องครับ ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นอึดตายยากมากๆ ในการหนีเอาชีวิตรอดจากชายตาบอดคนนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายไปในปี สองพันสิบหก ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่สี่ Scream ภาพยนตร์สยองขวัญจากยุค เก้าสิบ สุดคลาสสิกครับ ที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยและคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าฆาตกรโรคจิตโกสต์เฟสนั่นเองครับ เป็นภาพยนตร์ที่มีความซับซ้อนให้คนดูต้องคิดว่าใครกันแน่คือคนร้ายที่อยู่ใต้หน้ากาก ซิดนีย์นางเอกของเรื่องครับ เธอต้องกลายเป็นหญิงแกร่ง จากการถูกไล่ล่าของเจ้าโกสต์เฟสพร้อมทั้งไขปริศนาให้ได้ว่าชายใต้หน้ากากคนนี้คือใครกันแน่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ อันดับที่ สาม The Texas Chainsaw Massacre เรียกได้ว่าเป็นหนังขึ้นหิ้งสายสยองขวัญของจักรวาลสิงหาต้องสับเลยครับ กับฆาตกรโรคจิตเรเทอร์เฟส ฆาตกรโรคจิตหน้ากากหนังมนุษย์ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในมาสคอตของภาพยนตร์แนวนี้ครับ โดยในเรื่องครับ มันได้ไล่ล่าและจัดการสังหารวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เผลอเข้าไปในถิ่นของมัน ทุกคนตายกันหมดครับ ยกเว้นแซลลี่ หญิงแกร่งนางเอกของเรื่อง ผู้หาทุกวิถีทางรอด โดดหน้าต่างไปก็หลายรอบครับถูกมันจับมาติดกับเก้าอี้ แล้วต้องกินอาหารชวนแหวะ แค่เห็นแค่คิดก็ขนลุกแล้วล่ะครับ ก่อนที่ภายหลังครับ เธอจะกลายเป็นคนเดียวที่มีชีวิตรอดในเหตุการณ์นี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเข้าฉายไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่ สอง A Quiet Place Quiet Place เป็นภาพยนตร์แนวระทึกขวัญเอเลี่ยนต่างดาวบุกโลกครับ หลังจากพวกมันบุกถล่มโลกเป็นแรมปี โลกทั้งใบครับ ก็ได้กลายเป็นดินแดนไร้เสียง มนุษย์ที่เหลือรอดต้องใช้ชีวิตกันอย่างเงียบๆ เพราะเจ้าเอเลี่ยนเหล่านี้มันใช้เสียงในการล่าและฆ่าเหยื่อ ซึ่งหญิงแกร่งที่ต้องยกตำแหน่งคุณแม่มหาอึดสุดทนให้เธอ ก็คือเอเวอรีนแอบบอตครับ ที่รับบทโดยเอมิลี่บลันต์ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครที่จะ strong ไปเท่าเธอได้อีกแล้ว ตัวหนังได้พาเธอไปเจอกับสถานการณ์ต่างๆ ทั้งกดดัน เจ็บปวด ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับเอเลี่ยน หรือปัญหาในครอบครัว ท้ายที่สุดครับ เธอต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้อง strong ให้มากขึ้น ในภาคต่อไปนั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปในปี สองพันสิบแปด ทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ ได้รับคำชมจากเหล่านักวิจารณ์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่หนึ่ง Funny Games ในอันดับที่หนึ่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์แนวฆาตกรรมโรคจิตขึ้นหิ้งจากยุค เก้าสิบ เป็นเรื่องราวปิดเกมรอดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ไปพักผ่อนยังบ้านพักต่างอากาศและมีชายชุดขาวอ้วนผอมมาเคาะประตูเพื่อที่จะขอยืมไข่แล้วพวกมันทั้งคู่ก็ได้เผยความเป็นฆาตกรโรคจิตในตัวคุณออกมาเป็นหนังที่เร้าอารมณ์สร้างความรุนแรงได้แบบเรียวมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพและเสียงซึ่งคุณแม่ที่เป็นตัวเดินเกมของฝั่งผู้ถูกกระทำต้องหาทางรอดทุกวิถีทางครับแต่ทว่าตัวหนังกลับเล่นท่าพิสดารเมื่อต้องเจอกับฉากรีโมทในตำนานเจอฉากนี้เข้าไปครับแม้ว่าเธอจะเป็นหญิงแกร่งและสตรองแค่ไหนก็ไม่อาจที่จะต้านทานเจ้ามัจจุราชโรคจิตสองตัวนี้ไปได้ครับ Funny Games ครับถูกพูดถึงเป็นวงกว้างจนได้รับความนิยมในภายหลังแล้วได้ทำการรีเมคขึ้นมาใหม่อีกครั้งในปี สองพันเจ็ด เพื่อนๆลองไปหามาชมดูครับฉากรีโมทในตำนานนั้นเด็ดจริงๆโดย Funny Games ฉบับ original เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับทำคะแนนไปสูงถึง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ ได้รับคำชมจากเรานักวิจารณ์ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับคนดูทั่วไป แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับทั้ง สิบ ภาพยนตร์สาวแกร่งสุดสตรองจาก สิบ ที่สุดของภาพยนตร์สายสยองขวัญเพื่อนๆชอบใครกันบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วและนอกจากนี้ผมก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆอยู่ในช่องอีกมากมายกดลิงก์ตัวไอทางด้านขวาบนนี้เข้าไปชมกันได้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับหากรักกันมากกว่านั้นก็สมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ